ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างไอเทมกันค่ะ กดเข้าตรงนี้แล้วนะคะ เรากดที่ Product ค่ะ กด New ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นรหัส หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ Product Name นะคะ เราจะใส่เป็นคอมหนึ่งค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ กด Save ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ไอเทมแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ จะมาสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะ ต่อไปนะคะ กดเข้า Customer ได้เลยค่ะ กด New ค่ะ ตรงนี้ใส่เป็นชื่อนะคะ เป็นศักดิ์ศรีนะคะ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ สร้างเจ้าหนี้นะคะ ไปที่ Supplier ค่ะ กด New ค่ะ เสร็จแล้วสร้างเป็นออมค่ะ กด Save ค่ะ สร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้เสร็จแล้วนะคะ